สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ ตอนนี้แม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่ 578 นะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะมาติดตามรับชมแนวทางต่องวดปู่ 578 งวดวันที่ 1 มีนาคม 2567 ค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะเนี่ยปู่ให้ต่องวด 453 นะคะคุณผู้ชม แต่ว่าโค้งสุดท้ายปู่เปลี่ยนตัวเน้นให้ใหม่นะคะ งวดนี้ก็มารับชมกันต่อนะคะว่าปู่จะได้แนวทางให้ตัวใดนะคะคุณผู้ชมค่ะ เข้าไปรับชมรับฟังนำกันค่ะ
กราบนมัสการครับปู
เออเจริญพรเจริญพร
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
เอาเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เบิ้งชุดที่ปูให้ตองวด453นะครับผม แต่ว่าโค้งสุดท้ายมันเน้น
อ่าอ่า
471เนาะปูเนาะ
เออเมื่อมาไล่มันว่าไป
ร้อยมาลัยมาแต่4เนาะปูเนาะ
มาแต่เสีย
อันนี้ชุดที่ปูให้ตองวดเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม
อืม
แต่ว่าโค้งสุดท้ายนี่ ปูไปตัดปูไปเอาหนึ่ง
มันในร้อยมาไล่เป็นลักษณะเดียวกันเลย
เป็นลักษณะเดียวกันบ่ปู
ลักษณะเดียวกันกับงวด63
เอาหลายใบอยู่ได้อพี่น้องบ่าวเฒ่าเอามาใบเดียวนะครับ ปูให้453อันนี้ตองวดได้อท่านผู้ชมเด้อถ้าผู้ใดได้รับชมตองวดนะครับแต่ว่าช่วงโค้งสุดท้ายนี่ปูให้ เป็น41 71 471โอ้เอา8
ตามสูตร
ตามสูตรเพราะว่าสูตรนี้ได้8นะปูเนาะ
อืม เออว่าน้องว่า
สูตร หลักร้อยบวกหลักหน่วย
ว่าหันก็ได้สามเนาะ
เด้อพี่น้องเด้อ ครับ
มันอีกตัวนึงได้ห้า
ครับ
มันเอาเลขปูสามคนละร่างที่คือตามได้จริงมันที่ออกหาตามหาดิมันดังทั้งหมดเนาะ
ครับผม ครับ 86ท่านผู้ชมนะครับเนาะอาจจะคือกันนะพี่น้องเด้อเพราะว่า
ระวังดีๆ
ครับ
เป็นหยังจังระวังเบื้องบาดนี่3 9 5ระวังดีๆบาดนี้
ครับ อันนี้ร้อยมาไล่มาปัว
อืม
ครับผม
ระวัง ระวังดีๆ
นะครับปู
6 กับ 9ตัวเดียวกัน
ครับ
นั่นละมีเท่านี้
เอาปูและอีกสูตรนี่ปูคือเบาอีกสูตรนี่ไอ้3 9 5 9 3บวก9ได้2 9บวก5ได้4
ลักษณะงวดนั้น33ตัวนี้ 6มันบ่ขืนใส่63เลย
ครับ ครับ
อันนี้คือกันนี่ระวัง เลข6เป็นเลข9ก็คือ
86 89ครับผม
กลับพอบเด้อ
ครับ
มีเท่านี้ละมีสองหางเท่านี้
ครับ ล่างครับเป็นบนล่าง
เท่านี้
ครับผม86 89
วันที่
วันที่ 1
1 เดือน 3 ปี 67
สัญจรนี่ปัวงวดเนี่ย
นั่นละจรนั่นละสัญจรละงวดเนี่ย
สัญจรนี่ครับสัญจรมันจะบ่สูตรจะบ่เพี้ยนมันจะบ่มาตรงสูตรที่ปัว
มันสิล็อกเอาแค่นี้ละถือว่าถือก็คือตัวนี้ละเอาตามนี้ละ
<laughs> ครับ เอานะครับท่านผู้ชม สัญจรสง
ไม่ต้องเอาหลายตัวเอาทำนี่
FC ว่าสัญจรสงขลานะครับท่านผู้ชม นี่ครับอันนี้ร้อยมาลัยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้นะครับแต่ว่าปูเบ้าสูตรนี่แม่นบ่ เบ้าสูตร395 3บวก9ได้2 9บวก5ได้4บ่เอานี่แม่นบ่ปูเบ้า2กับ4ไปติดแม่นบ่
มันงวดก่อนก็ได้4นะฮะได้3มันตรงกันงวดนี้มัน1 ลบ 9มันก็ไม่ผิดเรื่อง1 ลบ 9เหลือ8 8ดับล่างว่ากัน
ครับ
7 บวก 9เป็น16 6ดับล่าง
ครับ
บาทนี้คือกัน7 7บวกหลักหน่วยล่าง1ลบหลักหน่วยล่างมันดับล่าง
ครับ
มันออก4 3 1 ลบ 3เหลือ2บาทนี้7 บวก 3ได้0 0กระดับ4 บวก 3ก็ได้7ดับ7พร้อมดัง
3ลดออกมาแต้มหนึ่งเหลือ2กระดับ2
2 7 0ดับล่าง
270ดับล่างท่านผู้ชม
เอาท่านนี่ไปเรียนพ่อ
<laughs> 86 89
กลับพ่อไม่พอนี่
เอาท่านผู้ชม8จะมาดังอีกบ่งวดเนี่ย
บ่ปล่อยหลายเด้งว่านี่สองหางพ่อจนฮอดมือออก
ครับ
มันบ่ออกหลายตัวดอก
ครับ
ร้อยมาไล่นี่มันผิดงวดหนึ่งแล้วระวังดีๆงวดที่มานี่
งวดเมื่อกี้นี่ ได้ตัวได้หนึ่งบ่ปูหรือได้7
มันบ่เข้าวังหันน่ะ
ครับ
ตี1 1ตีงวดก้อนเขา6
ครับ
3มันลักษณะเดียวกันเลยนี่
ครับ
ลักษณะเดียวกัน3 3แล้วก็6 ออก6
ครับปู
3อันนี้ระวังดีๆ
ครับ
อันอีกละเลขตัวนี้
อ่านแล้วปู เพราะว่า
เลข 8998นี่อันทุกงวด
8เขาจะปล่อยมาแล้ว <laughs> ตอนนี้มันสูตรเดียวกัน
เฮ็ดตามสูตรนั่นล่ะ
เฮ็ดตามสูตรมันได้8ครับผม เนาะพี่น้องบ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าถ้าตามสูตรก็จะได้มาตรงกันนะครับบ่ว่าเซียนบ่ว่าอาจารย์ใดตามสูตรแล้วเพิ่นได้8มานะครับ ก็ได้8คือกันนะพี่น้องเนาะบ่มีไผหลอกไผเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับผม มาครบบน
วังหันนะ เพิ่นให้มา9356จับไปแล้ว ปูตัดหกถิ่ม
ครับ
เหลือ935ตัวเดียวเอาไปยิ่งเลย
ครับ
เล่นบ่ได้
ครับ
อัน
โอ้ค่ะ
ได้มาแต่ใส่ปูมาครบบนนี่ผู้ใดให้มา
เพิ่นให้มามีบ่วงให้มาอยู่4ตัวมา3ตัวว่างั้นบัด้นี้4ตัวมา2ตัวบน
โอ มีที่มาให้มาเพิ่นให้มาสี่ตัว มาครบสองตัวหรือสามตัวปู
อ่ะ
ปู มาครบสองตัวหรือสามตัว
ครบ 2ตัวบน
มาครบสองตัวบน นะครับ
ได้มาแล้ว
มี ได้มาแล้วมีที่มานะครับ ท่านผู้ชมผู้ใหญ่ใจดีให้มาบอกปัว
มีที่มาอยู่
มีที่มาเอา
เพิ่นให้มาเพิ่นบ่บอกว่าหันให้มาเนี่ย ก่อนเลขออก ให้มา มือเลขออกแล้วเนี่ยมาเช้ามาให้มานั่น
ครับ
มาครบบน9356
ครับผม
ปูตันหกถิ่มบน
ครับ
เหลือ3เหลือเก้าเหลือ5 ยิ่งใส่3
ครับ
5 5 3เอาเก้าใส่หลักร้อยให้เลย
ครับผม
เพิ่นว่ามาครบบน3ตัว935
เพิ่นไหนมามี9356
9356 4ตัวมาครบบน3ตัว
ครับผม
ปูตันหกบนถิ่มเหลือตั้งแต่9กับ3กับ5จับให้หางเดียวเลยซื้อบ่ได้จักบาท
ครับ ครับปู ครับผม
อัน
<coughs>
<laughs> โอ้ บัดนี้มาครบบน2ตัวมานี่
มาครบบนมีที่มาได้พี่น้องเด้อ มาครบบนสองตัว8635นะครับท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอ
ครับได้นี่ละ
<coughs> แคปหน้าจอนะครับรัฐบาลไทยนะครับผม1 มีนาคม 2567สัญจรนะครับ FC เพิ่นมาสงขลาด้วยปูสัญจร
สงขลาสัญจรวันที่ 1นี่
ครับ นะครับผมวิ่งบนวิ่ง8นะครับเนาะสูตรได้มาเหมือนกันนะพี่น้องเด้อไม่มีใครลอกใครนะครับได้มากขึ้นกัน นะครับ อาจจะตรงกันเนาะพี่น้องเนาะไม่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมแต่ละเซียนแต่ละอาจารย์สูตร พันได้มาตรงกันสูตรปูก็ได้มาแบบนี้นะพี่น้องเนาะ86 89 2คู่ร้อยมาลัยนี่ครับร้อยมาลัยลงนี่นะครับเห็นป่ะครับปูเห็ดสูตรร้อยมาลัยให้ดู นะครับอันนี้บนล่างเลย2คู่86 89มาครบบนมีที่มา4ตัวมา2ตัว8635ตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เอากราบขอบคุณปูท่านผู้ชมนะครับพอกันคลิปหน้าครับอันนี้ของเก่าพี่น้อง ของเก่า
ก็เฮ็ดตามสูตรนั่นละว่าหันมันก็ได้100บวกหน่วยบน
ครับได้
มันได้ 3บาทนี้ทั้งใต้บวกกันมันก็ได้หา
3ครับ นะโค้งสุดท้ายปูผันเปลี่ยนเอาหนึ่งนะปูเนาะ
โอ้
<laughs> เอาครับสวัสดีครับ
บานที่ลอยมาไล่มากเนาะ
ค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ